กลับมาสู่ช่วงที่สองของพินิจเศรษฐกิจการเมืองนะคะ ช่วงนี้เราคุยกันกับนักวิจัยของ TDRI ค่ะ วันนี้คุยกันเกี่ยวกับเรื่องใกล้ๆตัว แล้วก็มีความสำคัญอย่างมากเลยนะคะ เรื่องของการออมเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะได้ขอความรู้จากคุณวราวิทย์โปตรนันท์นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงนะคะ คุณวราวิทย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปวีณมัยแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะ วันนี้คุยกันเรื่องของการออกแบบวิธีออมอย่างไรให้สอดรับกับอคติของแต่ละคน หัวข้อน่าสนใจนะคะ อยากให้คุณวราวิทย์เล่าให้ฟังหน่อยนะคะว่าเรื่องของโจทย์การออมของแต่ละคน แล้วก็เรื่องของการออกแบบนโยบายด้วยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะมีหลักการอย่างไรสำหรับนโยบายเรื่องการออม แล้วก็แต่ละคนเนี่ยควรจะออกแบบการออมอย่างไรบ้างนะคะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของโจทย์การออมนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่นะครับแล้วก็จริงๆ
ค่ะ
ถ้าดูในภาพรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมานะครับเราก็มีการพูดกันถึงมาตรการต่างๆหลายอย่างนะครับที่มุ่งเน้นไปที่เรื่องของการส่งเสริมความรู้ให้กับผู้คนนะครับแต่ว่าในตรงนี้เนี่ยที่เราทำการศึกษาเนี่ยเนื่องจากว่าเราสังเกตครับว่าอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเนี่ยคือเรื่องของอคติเชิงพฤติกรรมนะครับต้องต้องบอกแบบนี้ว่ามันเป็นเรื่องที่ เราทุกคนเนี่ยนะครับมีกันอยู่เนาะอ่าว่าเราจะออมแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากออมเนี่ยเพราะมันมีเออคติตรงนี้แหละนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเลยนำมาสู่การศึกษาตรงนี้ครับว่าอ่าน่าจะต้องออกแบบวิธีออมยังไงให้มันสามารถที่จะตอบโจทย์ตรงนี้ไม่ได้ไปแก้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะไปตอบโจทย์กับอคติเชิงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นได้ครับ
อืมค่ะเออตรงนี้น่าสนใจนะคะคำว่าอคติเชิงพฤติกรรมเพราะว่าจริงๆพอพูดถึงการออมเนอะคือถ้าใครออมได้ออมเก่งออมดีเงี้ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่ามีอคติเชิงพฤติกรรมเกี่ยวกับการออมด้วยเหรอคะช่วยขยายความว่ามันคืออะไรอะค่ะ
ใช่ครับคืออ่ะต้องต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับว่าอ่าเราก็ไปศึกษาจากงานวิจัยเก่าๆนะครับแล้วก็ลองดูกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเรานะครับมีอคติเชิงพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการออมนะครับหลักๆอยู่เจ็ดข้อลองสำรวจไปพร้อมกันได้นะครับ
อืม ค่ะ
ข้อแรกนะครับก็คืออคติข้อปัจจุบันนะครับหมายความว่าเวลาลองลองคิดดูนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเวลาเราใช้จ่ายบริโภคเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่าไหมถ้าเราต้องไปออมเพราะเรารู้สึกว่าการออมมันคือเรื่องในอนาคตเรารู้สึกว่าสุขวันนี้สำคัญกว่าสุขวันหน้านะครับ อีกอย่างหนึ่งครับข้อที่สองคืออคติยึดติดสภาวะปัจจุบันตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่กับปัจจุบันนะครับเราจะออมเงินสดออมบัญชีธนาคารแต่ถ้าไปบอกชาวบ้านบอกว่าลองไปออมหุ้นไปออมพันธบัตรที่ได้ผลตอบแทนสูงกว่าเขาจะไม่ทำเพราะว่าเขาไม่คุ้นชินนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สามนะครับอคติโลกแคบตรงนี้เนี่ยคือ เวลาเรามองโลกครับในทางเศรษฐศาสตร์เราจะถือว่าเราควรที่จะมองทุกๆอย่างเนี่ยเป็นก้อนรวมใหญ่ๆนะครับแต่คนเราเนี่ยคิดไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเราแบ่งซอยย่อยนะครับเป็นระยะสั้นๆหรือว่าแคบๆทำให้สุดท้ายแล้วเวลาเรามองการออมมันคือทางเลือกที่จำกัดนะครับมันก็เลยออมได้ไม่ดีที่สุดนะครับส่วนใหญ่คนเรามักจะออมเนี่ยจะคิดถึงแต่การซื้อบ้านซื้อรถซึ่งเป็นระยะสั้นแต่พอไปพูดถึงการออมเพื่อการเกษียณที่เป็นระยะยาวเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยคิดถึงตรงนี้นะครับตัวที่สี่คืออคติกลัวสูญเสียเกินเหตุนะครับตรงนี้ก็คือพูดง่ายครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองว่า
อืม
การออมเนี่ยคือเราไม่ได้เงินไปบริโภคไม่ได้เงินไปจับจ่ายใช้สอยสร้างความสุขให้กับตัวเองเลยมองตรงนี้เป็นการสูญเสียก็ไม่อยากออมแทนนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ห้าครับอคติละเลยอัตราทบต้นนะครับตรงนี้เนี่ยคือ เวลาไปถามคนนะครับว่าดอกเบี้ยทบต้นคืออะไรบางคนอาจจะทำหน้าสงสัยตรงนี้แหละครับคืออคติที่ทำให้คนเราเนี่ยคาดไม่ถึงว่าเราออมเงินเนี่ยไม่กี่บาทนะครับแต่ใส่เข้าไปมีดอกเบี้ยทบต้นเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันสามารถที่จะทำให้อ่าเงินสุดท้ายเนี่ยมันโตขึ้นได้มากหรือบางคนก็ไปก่อหนี้เยอะเพราะเห็นว่าเลขไม่กี่เปอร์เซ็นต์แต่คิดไม่ถึงว่าดอกนี่คือเยอะมากๆนะครับตัวที่หกครับแรงกดดันจากผู้คนในกลุ่มตัวนี้เนี่ยสังเกตนะครับว่าทำไมเราถึงได้มีคำว่าของมันต้องมีของมันต้องอ่าทำให้เหมือนคนอื่นใช้จ่ายฟุ่มเฟือยคนอื่นเขามีอะไรก็ต้องทำตามกันแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับมองโลกในแง่ดี
อืม ค่ะ
บางคนเนี่ยไปคิดถึงว่าอนาคตโอ้ยฉันไม่ฉันไม่เจ็บป่วยฉันไม่ต้องใช้เงินที่อ่าเยอะมากๆหลังเกษียณหรอกนะครับเพื่อเหตุการณ์ไม่คาดฝันตรงนี้ก็ทำให้คนเนี่ยเกิดความชะล่าใจแล้วก็ไม่ออมเกิดขึ้นนะครับนี่คือทั้งหมดที่ส่งผลกระทบต่อการออมครับ
ค่ะอ่าอันนี้ที่ถึงเรียกว่าเป็นอคติของการออมนะคะ แล้วก็มีผลสำหรับพฤติกรรมการออมของแต่ละคนด้วย
ใช่
ดังนั้นเนี่ยถ้าถามถึงพฤติกรรมการออมของคนไทยในภาพรวมก่อน ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ในภาพรวมต้องบอกแบบนี้นะครับว่ายังไม่ค่อยดีมากนะครับ
อืมค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการออมระยะยาวถ้าพูดถึงการเกษียณนี่คือค่อนข้างเป็นปัญหาพอสมควรเรามีข้อมูลหนึ่งนะครับจากแบงก์ชาติทำไว้เมื่อตอนปีหกสามบอกว่าคนไทยนะครับอายุ สามสิบหกถึงหกสิบ ปีเนี่ยจำนวนมากถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ไม่ได้คิดวางแผนเลยหรือบางคนก็คือคิดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือทำเพื่อที่จะออมหรือนะครับถ้ามากไปกว่านั้นเราลองไปรวมคนที่เริ่มออมแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตามแผนจะสูงมากถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นนะครับมีข้อมูลจากของมหิดล
อืม
บอกว่าคนไทยเนี่ยเวลาที่พูดถึงการออมเพื่อการเกษียณจะเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยควรมีทรัพย์สินหลังเกษียณเนี่ยแค่ หนึ่งถึงสอง ล้านบาทซึ่งเอาตรงนี้นะครับไปเปรียบเทียบกับที่สภาพัฒน์เคยประเมินเนี่ยมันจะสูงถึงประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านบาทคือเจ็ดแสน อ่า เจ็ดล้านห้าแสนบาทหรือพูดง่ายๆคือต้องออมเนี่ยนะครับเราเราเนี่ยต้องออมกันเดือนละ
อืม
หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
อืม
แล้วถ้าเราไปเจาะกลุ่มนะครับอย่างเช่นกลุ่มแรงงานนอกระบบเนี่ยส่วนใหญ่จะสังเกตเห็นว่าที่เขาเข้าถึงก็คือเบี้ยยังชีพนะครับซึ่งก็อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยากจนนะครับหรือการออมที่เป็นภาคสมัครใจอย่างเช่น ประกันสังคมนะครับมาตรา สี่สิบวงเล็บสองวงเล็บสามเนี่ยปรากฏว่าเอาไปเทียบนะครับ จากบำเหน็จที่ที่เขาได้รับนะครับมันเทียบเป็นบำนาญแค่ห้าปีแล้วได้แค่เดือนละสี่ร้อยสิบเจ็ดถึง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแล้วถ้าไปดูจำนวนคนที่เข้าร่วมนะครับคุณตาลจะเห็นว่า
อืม
ประกันสังคมเนี่ยเข้าร่วมอยู่ที่สิบล้านคนจากแรงงานนอกระบบทั้งหมดเนี่ยยี่สิบล้านคนคือแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
หรืออย่างอีก ทางเลือกหนึ่งคือกอช ยิ่งหนักกว่านั้นก็คือมีคนออมอยู่แค่
อือฮึ
สองจุดห้า ล้านคนเท่านั้นเองนี่คือสถานการณ์ที่ในแง่ทั้งปริมาณความเพียงพอทุกอย่างนะครับค่อนข้างเป็นปัญหาเลยทีเดียวครับ
โอ้โฮก็เรียกว่าเป็นปัญหาอยู่เลยนะคะสำหรับการออมในรูปแบบต่างๆ ทีนี้แนวโน้มหลังจากนี้ไปเนี่ยค่ะจะเป็นยังไงควรจะมีมาตรการส่งเสริมการออมสำหรับคนไทยยังไงบ้างคะถ้าเกิดว่าสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อะค่ะ
อ๋อต้องต้องบอกแบบนี้นะครับว่าจริงๆเนี่ยเรื่องของมาตรการเนี่ยหลายๆงานศึกษานะครับมีการพูดถึงนะครับแต่ทีนี้เนี่ยผมอยาก โฟกัสที่ตัวงานที่เราทำแล้วกันนะครับว่าควรมีมาตรการอย่างไรนะครับอย่างที่เรียนไปครับว่าเรามีเจ็ดอคติเชิงพฤติกรรม
อืม ค่ะ อา
แล้วเราพยายามจะหาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการควรเป็นอย่างไรนะครับต้องขอเกริ่นให้สั้นๆแบบนี้นะครับว่าไอ้อคติเชิงพฤติกรรมเจ็ดประการเนี้ยเรามีการไปสำรวจกับคนไทยนะครับทำการสำรวจกับคนไทยในกรุงเทพกับภาคอีสานเนี่ยแล้วเราไปเจอว่าอคติเหล่านี้นะครับจริงๆมีอยู่ในคนไทยเกือบหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม
ผมผมยกตัวอย่างเร็วๆนะครับเช่นตัวอคติกลัวสูญเสียเกินเหตุคนไทยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาเนี่ยคืออคติละเลยอัตราทบต้นคือ
ค่ะ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เราก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับแรงกดดันจากผู้คนในกลุ่มอคติชอบปัจจุบันมองโลกในแง่ดีเกินไปแล้วก็อคติโลกแคบแล้วก็อคติยึดติดสภาวะปัจจุบันจะจะสังเกตเห็นนะครับว่าคนไทยมีอคติพวกนี้แล้ว ต่อมานะครับทางทางนักวิจัยเนี่ยลองไปดูกันว่าเราพยายามจะสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าดัชนีความเปราะบางทางการเงินนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือพูดง่ายๆคือ เป็นตัววัดว่าอะไรที่จะสะท้อนว่าในอนาคตเนี่ย คนไทยจะมีเงินไม่พอเพื่อการจะปรากฏนะครับว่ามีคนไทยเนี่ย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตกอยู่ในอย่างน้อยหนึ่งด้านของดัชนีตัวนี้แล้วสิ่งที่เจอนะครับคืออคติเหล่านี้มีหลักๆสี่ตัวนะครับที่ส่งผลกระทบต่อความเปราะบางที่เกิดขึ้นคืออคติโลกแคบอคติชอบปัจจุบันอคติละเลยอัตราทบต้นแล้วก็อคติยึดติดสภาวะปัจจุบันนี่คือสี่ตัวที่ทางทีม
อืม
TDRI เราอะครับเอาเป็นฐานในการคิดมาตรการแล้วเราเลยออกมาเป็นข้อเสนอเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สี่ตัวนะครับที่เกี่ยวข้อง
อืม
ประการแรกนะครับก็คือการสะกิดด้วยข้อมูลนะครับทางภาษาทางเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่า informational nudging คำว่าสะกิดนะครับหมายความว่าเวลาเราคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีเนี่ยเราทำไปโดยไม่รู้ตัวบางทีเราต้องการคนมาสะกิดเขานะครับให้เขารู้สึกอ่า
ค่ะ อืม อืม
มากขึ้นว่าเฮ้ยฉันต้องออมได้แล้วนะนะครับตัวอย่างที่เราใช้อะครับคือเรื่องของการบอกเขาสะกิดเขาว่าเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าคุณออมเพิ่มขึ้นแค่นิดเดียวนะครับสมมุติว่าทุกวันนี้เขาออมอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับลองบอกเขาว่าขอออมเพิ่มอีกสักเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเพิ่มมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะเห็นเลยว่าเงินเนี่ยตอนสุดท้ายเมื่อตอนหกสิบเนี่ยอายุหกสิบนะครับเงินมันโตขึ้นเนี่ยหลายแสนเลยนะอะไรแบบนี้ครับทั้งที่เงินต้นเท่ากันครับอันนี้เราก็มีการใช้เรื่องของข้อความใช้เรื่องของอ่ารูปนะครับที่ทำให้เขาเห็นภาพว่าโอ้เงินมันโตได้ขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
ตัวที่สองนะครับก็คือเรื่องของการตั้งค่าเริ่มต้นการออมที่เหมาะสม
ค่ะ
ภาษาที่ใช้คือ default rate นะครับจะสังเกตเห็นนะครับผมจะพูดถึงคำหนึ่งตลอดคืออคติยึดติดสภาวะปัจจุบันคือความยึดติดนะครับเวลา
อืม
ในปัจจุบันเราให้อะไรกับเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยต้องทำแบบนู้นแบบนี้สิตามที่คนอื่นแนะนำนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเราใช้หลักคิดนี้ครับคืออ่าเราไปบอกเขาว่าคุณควรที่จะออมกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้เราก็เสนอให้เขาไปเลยนะครับเช่นบอกว่า
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กรอกเข้าไปในช่องให้เขาออม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีความเป็นไปได้ว่าคนเนี่ยอาจจะอ่า ไม่ได้เปลี่ยนในสิ่งที่เราเลือกให้นะครับด้วยอคติเชิงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตรงนี้เราก็จะเล่นกับความรู้สึกคนตรงนี้นะครับทำให้สุดท้ายแล้วเขาไม่เปลี่ยนนะครับเราก็ได้การออมที่เหมาะสม
ค่ะ
ตัวที่สาม การออมกึ่งบังคับนะครับเราใช้ภาษาก็คือ automatic enrollment ตรงนี้เนี่ยจริงๆมีงานศึกษาในต่างประเทศนะครับในไทยยังค่อนข้างจำกัดคือ เราจะสังเกตเห็นนะครับว่าสองตัวแรกเนี่ยเป็นการตั้งแต่ให้ข้อมูลนะครับมาจนถึงการเสนอแนวทางแต่ตัวที่สามเนี่ยเข้มข้นมากคือบอกเขาเลยว่าคุณต้องทำแบบนี้คือไปบังคับเขานะครับว่าออมกี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ก็บอกไปเลยเช่นบอกว่าออม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนะครับสิ่งที่เขาทำได้มีแค่สองทางนะครับก็คือหนึ่ง ยอมรับอ่ายอมรับข้อบังคับนี้แล้วก็ดำเนินการในโครงการนี้ต่อไปก็ออมไปแบบนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเดือน กับอีกแบบนึงนะครับคือถ้าอยู่ภายใต้โครงการนี้แล้วไม่พอใจสิ่งที่ทำได้อย่างเดียวเลยคือออกจากโครงการพอออกจากโครงการปุ๊บนะครับก็ไม่สามารถที่จะอ่า กลับเข้ามาในโครงการนี้ได้นะครับแต่ว่าสามารถที่จะเปลี่ยนอัตราการออมเนี่ยได้ตามความต้องการอันนี้เราเรียกว่ากึ่งบังคับคือเราบังคับให้เขาเข้ามาก่อนแต่เขาที่เลือกที่จะออกได้สังเกตเห็นนะครับว่ามาตรการที่เราคิดนะครับเราก็เสนอในงานศึกษาเนี่ยเรามีการแบ่ง
อืม
layer ว่าตั้งแต่เข้มข้นน้อยที่สุดไปจนถึงเข้มข้นมากที่สุดอันนี้คือสามอันแรกผมรวมเรียกตรงนี้
อืม
นะครับว่าเป็นมาตรการที่มองการออมเป็นส่วนที่หักนะครับหรือจัดสรรมาจากรายได้ แต่มันมีอีกมุมหนึ่งครับที่น่าสนใจมากๆเลยที่อยากนำเสนอให้ทุกท่านฟังเนี่ยคือมาตรการการออมที่ผูกกับการใช้จ่ายนะครับคือหมายความว่าเวลาเรามองการออมเนี่ยบางทีเราอ่ะไม่ต้องคิดแต่เรื่องของรายได้นะครับ
อืม อืม
เราคิดถึงรายจ่ายก็ได้พูดง่ายๆแบบนี้ครับสมมุติเราไปตลาดนะครับแล้วเราไปซื้อของนะครับสักอย่างหนึ่งสมมุติของราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับปกติเนี่ยเราก็จะควักแบงค์ร้อยเนี่ยจ่ายไปให้แม่ค้าใช่ไหมครับหนึ่งร้อยบาท
อืม
แต่ข้อเสนอนะครับที่เกิดขึ้นจากการศึกษานี้คือเราเสนอเขาใหม่บอกเขาว่า ขอเพิ่มราคาของเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสมมุตินะครับ
อืม
คล้ายๆกับภาษีแต่ปกติแล้วเนี่ยภาษีเนี่ยมันคือเอาไอ้ตัวส่วนเกินยี่สิบบาทตรงนี้ไปจ่ายเข้ารัฐใช่ไหมครับ แต่เรามองกลับกันว่าแล้วถ้าเราเสนอให้เขาจ่ายยี่สิบบาท เพิ่มขึ้นแต่ส่วนเพิ่มเนี้ยเข้ามาเข้ากระเป๋าตัวเองล่ะคือหนึ่งร้อยบาทเข้ากระเป๋าแม่ค้าแล้วยี่สิบบาทกลับเข้ากระเป๋าตัวเองแต่เป็นกระเป๋าตัวเองในอนาคตคือการออมจะดีไหมนะครับเพราะว่าอะไร
อืม ค่ะ
เราสังเกตนะครับว่าคนสมัยนี้นะครับมีพฤติกรรมเรื่องของการใช้จ่ายนะครับการจ่ายออนไลน์อะไรต่างๆตรงนี้นะครับมันน่าจะสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับเขาได้แล้ว ฟีเจอร์แบบนี้ครับจริงๆก็มีธนาคารแห่งหนึ่งที่ทำแล้วเราพบว่าได้ผลดีกับคนรุ่นใหม่มากๆเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอที่น่าสนใจทีเดียวครับก็ก็สรุปแล้วก็คือมีทั้งหมดสี่มาตรการครับ
อืมค่ะก็น่าสนใจนะคะสำหรับเรื่องของวิธีการส่งเสริมการออมในสี่มาตรการต่างๆทีนี้เนี่ยพอ ในการนำมาปรับใช้สำหรับคนไทยเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าจะเอาสี่มาตรการเนี้ยมาใช้กับพฤติกรรมการออมที่มีเจ็ดอคติเชิงพฤติกรรมมีข้อสังเกตยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้องเรียนแบบนี้ว่าตั้งต้นเนี่ยคือสี่มาตรการนะครับแล้วก็เรื่องของการปรับใช้เนี่ยจริงๆเราเราค่อนข้างคำนึงถึงพอสมควรเลยเพราะว่าในการศึกษาของเรานะครับ
อืม
TDRI เราก็ได้มีการไปทำการทดลองกับคนจริงๆนะครับลองเอาฟีเจอร์ทั้งหมดเนี้ยทั้งสี่อันเนี้ยไปทดสอบกับคนนะครับก็ลองให้เขาเนี่ยไปลอง
อืม
เล่นเกมกับการจัดสรรเงินกับคอมพิวเตอร์นี่แหละครับแล้วลอง พิจารณาซิว่าเวลาเราใส่มาตรการเข้าไปกับไม่ใส่มาตรการเนี่ยมันได้ผลดีมากน้อยแตกต่างกันอย่างไรแล้วปรากฏว่านะครับผมผมขออ่าเกริ่นแบบนี้ว่ามันมันมีอยู่สองมาตรการครับอ่าท่านผู้ฟังที่อ่า มันได้ผลค่อนข้างเป็นอย่างดีเลยคือตัวการตั้งค่าการออมกับการออมกึ่งบังคับทำไมนะครับเหตุผลที่ทางทีมวิจัยอ่าพิจารณานะครับเราก็ตั้งสมมติฐานคืออย่างที่บอกไปว่าคนเรามีอคติยึดติดสภาวะปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
บางทีเนี่ยคนเขา อาจจะพูดง่ายภาษาชาวบ้านคือขี้เกียจนะครับเราเสนออะไรไปเราบังคับอะไรไปก็มีแนวโน้มที่จะทำตามเราทีเนี้ยนะครับฟีเจอร์เหล่านี้ในเรื่องของการปรับนำไปปรับใช้เนี่ยเรามองว่า สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดนะครับคือ ตอนนี้แรงงานในระบบที่อยู่ในระบบประกันสังคมเนี่ยส่วนใหญ่จะจะได้รับความคุ้มครองในส่วนนี้สังเกตนะครับเรามีพวก Provident Fund ที่เป็นเรื่องของการหักส่วนรายได้เข้าไปในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าประกันสังคมเนี่ยทุกๆเดือนกันอยู่แล้วที่เป็นมนุษย์เงินเดือนแต่อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าเป็นห่วงที่เรามีข้อเสนอเนี่ยคือในฝั่งของแรงงานนอกระบบนะครับเพราะว่าส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่ผมเรียนไปช่วงต้นว่าประกันสังคมก็คือภาคสมัครใจใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสนอ ค่าตั้งต้นการออมการออมกึ่งบังคับตรงนี้จะเข้าไปอยู่นะครับในมาตรฐานเรื่องของการออมกับเขาได้นะครับตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีปลายทางผมยกตัวอย่างเช่นในต่างประเทศนะครับในสหราชอาณาจักรก็ดีในสหรัฐหรือหลายๆประเทศที่พัฒนาแล้วเขามีสิ่งที่เรียกว่า individual retirement account หรือว่าบัญชีการออมส่วนบุคคลตรงเนี้ยนะครับก็สามารถเป็นปลายทางที่ถ้าเขาสามารถที่จะเปิดบัญชีเพื่อการออมโดยเฉพาะนะครับแล้วเราใส่ไอ้ฟีเจอร์เหล่านี้เข้าไปไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นการออมการออมกึ่งบังคับนะครับฟีเจอร์เหล่านี้พอไปผนวกผนวกกับผลิตภัณฑ์ปลายทางตรงนี้ก็น่าจะส่งเสริมเรื่องของการออมให้กับคนไทยโดยเฉพาะที่เป็นปัญหาที่ผมเรียนไปก็คือแรงงานนอกระบบเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือสองตัวที่ได้ผลดีกับอีกสองตัวที่ได้ผลรองลงมานะครับอาจจะไม่ได้ดีมากอย่างตัวการสะกิดด้วยข้อมูลตรงนี้
อืม
ข้อสังเกตของทีมวิจัยนะครับคือในปัจจุบันเนี่ยธนาคารต่างๆภาครัฐเองก็มีการสะกิดด้วยข้อความเหล่านี้เยอะพอสมควรเราเลยตั้งข้อสังเกตครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไปบอกเขาตรงๆตรงๆเนี่ยว่า
อืม
ออมเพิ่มสิแล้วจะเกิดผลประโยชน์เนี่ยบางทีนะครับมันไม่ได้สะกิดใจมันไม่ได้เร้าอารมณ์นะครับอคติเชิงพฤติกรรมมันเป็นเรื่องของอารมณ์คนบางทีมันไม่ได้ต้องการเหตุผลมากดังนั้นเนี่ยบางทีเราอาจจะใช้ข้อความที่มันเร้าอารมณ์ขึ้นเช่นมีตัวอย่างในเม็กซิโกนะครับบอกว่า
อืม
งั้นก็ไปบอกเขาสิว่าคุณออมเพิ่มขึ้นแล้วมันจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวคุณไม่ให้ต้องไปพึ่งพาลูกหลานให้มาลำบากตอนที่คุณเกษียณอายุหรือว่าแก่ตัวไปแบบนี้ครับตรงนี้คิดว่าทางทีมอาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มหรืออ่าเวลาที่นำไปใช้ก็ต้องคำนึงถึงรูปแบบภาษาที่เหมาะสมด้วยนะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับคือการออมที่ผูกกับการใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเรามองว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกไปว่าน่าทำ
อืม
ทำอยู่แล้วมีฟีเจอร์เหล่านี้ก็ควรที่จะทำต่อไปธนาคารไหนที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยก็สามารถที่จะพิจารณาทำตรงนี้ได้นะครับซึ่งเราก็ได้มีการไปพูดคุยกับธนาคารต่างๆเช่นเดียวกันก็นำเสนอว่าเออมันมันน่าสนใจนะเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่เหมือนการกระตุ้นให้คนเริ่มออมนะครับอาจจะไม่ได้ไปถึงว่าโอ้ต้อง ใช้มาตรการนี้แล้วคนจะมีเงินออมเพิ่มขึ้นมหาศาลเพราะว่าทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าเราใช้จ่ายกันทุกวันเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจริงๆมันไม่ได้เยอะมากถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์ของรายได้ นะครับถ้าเราไปซื้อของทีละร้อยทีละร้อยแล้วออมได้ทีละสิบบาทยี่สิบบาทมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันคือกระตุ้นให้คนรุ่นใหม่หรือเด็กตั้งแต่วัยเรียนเนี่ยครับเขาได้รู้จักการออมว่าการออมคืออะไรแล้วค่อยไปต่อยอดในอนาคตแล้วก็ถ้าทุกท่านจำได้เนี่ยทางทีม
อืม
TDRI เราเนี่ยเคยพูดถึงมาตรการหนึ่งที่คล้ายๆกันกับเรื่องของการออมกับการใช้จ่ายคือการออมผ่านลอตเตอรี่ที่บอกว่าเราลองเอาส่วนต่างนะครับของลอตเตอรี่ที่อ่า กฎหมายบอกว่าแปดสิบนะครับแล้วลองลองพิจารณาสิว่าตอนนี้นะครับ ในท้องตลาดเราเนี่ยลอตเตอรี่เราก็จริงๆถ้าพูดตามตรงก็คือขายกันเกินราคานะครับเป็นหลักร้อยบ้างอะไรบ้างเงี้ยแล้วเราเอาไอ้ส่วนต่างตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราเอาเข้าแอปเป๋าตังไม่มีพ่อค้าคนกลางแล้วเราเอาส่วนต่างที่เกิดขึ้นไปออมตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่สามารถที่จะต่อยอดได้เราต้องมีการทำการศึกษากันต่อไปเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับผม ขอสรุปแบบนี้ว่า สิ่งที่เราเจอจากการทดสอบทดลองกับผู้คนเนี่ยมันคือเป็นเหมือนการตั้งต้นแล้วกันนะครับเป็นเหมือนไพโอเนียว่าเออเนี่ยคือฟีเจอร์ที่สำคัญนะนะครับสำหรับการที่จะทำให้คนไทยเนี่ยออมโดยเอาชนะอคติเชิงพฤติกรรมของคนแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการนำไปใช้ผมคิดว่าต้องมีการศึกษาต่อเราต้องคิดกันถึงเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับว่าสุดท้ายแล้วปลายทางฟีเจอร์หรือผลิตภัณฑ์อะไรที่จะรองรับไอ้ตัวคุณสมบัติที่ใช้การออมเหล่านี้ทั้งสี่มาตรการเข้าไปช่วยนะครับ
อืมค่ะก็มีสี่มาตรการแต่ว่าก็ต้องปรับให้เข้ากับพฤติกรรมแล้วก็ต้องดูเรื่องของการออกแบบ Product ออกมาด้วยว่าผลิตภัณฑ์ที่จะส่งเสริมการออมเนี่ย
ใช่ครับ
จะดึงดูดแล้วก็ส่งเสริมการออมได้มากน้อยขนาดไหนนะคะขณะเดียวกันในแง่ของผู้กำหนดนโยบายเนี่ยค่ะจะ
ใช่ครับ
มีข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างนะคะในแง่ของผู้กำหนดนโยบายที่จะต้องแบบส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยมีแนวโน้มการออมที่ดีขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นเนี่ยค่ะมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆจากการศึกษาเรานะครับจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเราพูดถึงมาตรการส่งเสริมการออมเนี่ยนะครับมันคือมาตรการเชิงรุก เราต้องเปลี่ยน mindset ตั้งต้นเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับที่ทำให้เราต้องมาสนใจเรื่องของการออมคือสังคมสูงวัยใช่ไหมครับเราต้องเปลี่ยน mindset ตั้งต้นเลยว่ามันต้องไม่ใช่มาตรการเชิงรับและที่ไปบอกเขาว่าอ่าเดี๋ยวจะมีการให้เบี้ยยังชีพมีการให้สวัสดิการต่างๆตรงนี้มันมันค่อนข้างที่จะใช้งบประมาณจำนวนมากเราต้องเริ่มหันมาที่มาตรการเชิงรุกคือมาตรการส่งเสริมการออมอันนี้อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับ step ที่สองคือเข้าใจว่าทุกวันนี้นะครับทางภาครัฐผู้กำหนดนโยบายเองก็มีการพูดถึงมาตรการส่งเสริมการออมแต่ปัญหาสำคัญคือส่วนใหญ่แล้วจะมองไปที่ปัจจัยอื่นๆนะครับเช่นปัจจัยเรื่องของความรู้ไปพูดถึงการส่งเสริมความรู้ทางการเงินให้กับผู้คนนะครับไปเปลี่ยนทัศนคติของผู้คนแต่อันนั้นเนี่ย ถ้าเป็นนักเศรษฐศาสตร์พูดคือเขาเป็น traditional นะครับเป็นรูปแบบดั้งเดิมของการคิดในเชิงเศรษฐศาสตร์แต่ อย่าลืมว่าคนเราทุกๆคนนะครับไม่เว้นแม้แต่เหล่านักเศรษฐศาสตร์ด้วยกันเนี่ยเขามีอคติเชิงพฤติกรรมที่เกิดขึ้นดังนั้นเวลาออกนโยบายที่เกี่ยวกับการส่งเสริมการออมผมคิดว่าน่าจะต้องมีการทำความเข้าใจกับผู้คนให้มากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอคติเชิงพฤติกรรมนะครับเพื่อที่จะมา suggest กันว่าไอ้มาตรการที่เรามีอยู่เป็น list ยาวเต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรมันน่าจะได้ผลดีนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางโครงการเราทำแล้วก็อยากส่งสัญญาณไปที่ผู้กำหนดนโยบายว่าปัจจัยอคติเชิงพฤติกรรมอันนี้มันสำคัญมากๆนะเพื่อนะครับว่าถ้าทางผู้กำหนดนโยบายเนี่ยสามารถเอาเรื่องอคติเชิงพฤติกรรมเนี่ยเข้ามาอยู่ในเป็นฐานคิดของมาตรการต่อไปในอนาคตเพื่อส่งเสริมการออมนะครับ น่าจะทำกระตุ้นให้คนไทยออมได้เยอะขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็อันนี้ผมถือว่าเป็นการศึกษาตั้งต้นแล้วกันกับอีกส่วนหนึ่งนะครับนอกจากมาตรการแล้วอีกส่วนหนึ่งที่น่าจะอยู่นอกขอบเขตของการศึกษาปัจจุบันของ TDRI แต่น่าสนใจแล้วน่าพิจารณาแล้วผมคิดว่าผู้กำหนดนโยบายเองควรคำนึงนะครับคือนอกจากเรามีฐานคิดนอกจากเรามีมาตรการนะครับ ภาพใหญ่ที่สุดคือระบบนิเวศนะครับทำยังไงให้สภาพแวดล้อมทางการเงินมันเอื้ออำนวยแล้วมันเข้าถึงคนไทยทุกกลุ่มทุกคนแรงงาน นอกระบบนะครับไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจแล้วแล้วผู้กำหนดนโยบายควรที่จะคำนึงถึงเป็นอย่างมากเลยครับ
อืมค่ะตรงนี้ก็จริงๆก็ตั้งแต่นโยบายเลยนะคะแล้วก็เรื่องของมาตรการที่น่าจะเอามาปรับใช้กับพฤติกรรมการออมที่จะมีอคติของพฤติกรรมด้วยนะคะว่าจะปรับใช้ได้ยังไงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยน่าจะอยู่ที่ผู้ออมเนี่ยแหละนะคะที่จะต้องมีการวางแผนมีวินัยมีกำลังใจในการออมด้วยนะคะสุดท้ายเนี่ยสำหรับคนที่อยากจะออมเงินนะคะหรือว่าคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่แล้วอยากจะมีวินัยในการออมมากขึ้นอยากจะเริ่มต้นการออมมากขึ้นมีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อืม ครับก็ ถ้าสำหรับตัวบุคคลนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า อคติเชิงพฤติกรรมเนี่ยมันเอาชนะไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่าส่วนหนึ่งที่สามารถทำได้คือการตั้งเป้าหมายนะครับคนเราเนี่ยนะครับอคติเชิงพฤติกรรมมันมีอยู่แล้วแหละนะครับแต่มันจะทำอะไรไม่ได้เลยถ้าเรามีเป้าหมายเพราะเราจะไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใจเราจะไม่โลเลเราจะโฟกัสว่า
อืม
สุดท้ายแล้วเนี่ยในอนาคตตอนที่เกษียณเนี่ยนะครับเราจะต้องมีชีวิตที่ดีให้ได้นะครับเราต้องไม่พึ่งพาคนอื่นนะครับตรงนี้ถ้าเรามีการตั้งเป้าหมายตั้งโกแบบนี้นะครับมันจะทำให้เราไม่วอกแวกเวลาคนมาบอกว่าเฮ้ยคุณมีอคติชอบปัจจุบันโภคนะคุณก็บอกว่าอ่ะคุณไม่สนใจเพราะว่าคุณมีเป้าหมายแล้วว่าคุณอยากให้ตอนเกษียณเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขและมีศักดิ์ศรีอยู่ในสังคมตรงนี้ผมคิดว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยเวลาออมนะครับตั้งเป้าหมายให้ชัดนะ
อืม
ครับอย่าวอกแวกตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยครับ
ค่ะก็คือมีวินัยนะคะแล้วก็คิดถึงภาพอนาคตนะคะที่เรามีความมั่งคั่งจากการออมนะคะมีชีวิตที่โอเคจากการออมอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้มีกำลังใจในการออมมากขึ้นด้วยนะคะรวมไปถึง
ใช่ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะเอาเอาแนวทางเนี่ยไปวางเป็นมาตรการต่างๆที่จะส่งเสริมการออมแล้วก็ออกแบบวิธีการออมให้สอดรับกับอคติของแต่ละคนด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณวราวิทย์แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ได้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
วันนี้คุยกันกับนักวิจัยของ TDRI นะคะคุณวราวิทย์โปตรนันท์นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงเรื่องของการออกแบบวิธีการออมอย่างไรให้สอดรับกับอคติแต่ละคนนะคะน่าสนใจทั้งเรื่องของโจทย์การออมแล้วก็การออกแบบนโยบายการออมเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยนะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยสามารถมีวินัยแล้วก็บริหารจัดการจนสามารถทำให้ตัวเองเนี่ยมีพฤติกรรมการออมที่โอเคกับตัวเรานะคะเนี่ยค่ะก็คือสิ่งที่รอเราอยู่ก็คือความมั่นคงในด้านของการที่เรามีเงินออมเอาไว้ใช้ในระยะยาวด้วยนะคะวันนี้นักวิจัยก็ให้มุมมองที่เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณผู้ฟังที่ติดตามด้วยนะคะเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ